อืมนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนน้ำปลาแบบไม่ตักปลาออกกันนะครับ นี่ครับน้ำมันจะขุ่นละ ข้างล่างก็มีแต่เศษขี้เศษอาหารอะไรเต็มไปหมด เดี๋ยวผมจะทำการดูดขี้ออกก่อนแล้วก็ค่อยทำการขัดตู้นะครับ ต้องดูดขี้ปลาออกก่อน ครับ นี่นะครับ แล้วก็ตักน้ำออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราทำการขัดกันนะครับ นี่ครับ ผมก็จะใช้สกอตไบรท์ทำการขัดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขัดเสร็จเรียบร้อย จนเหลือน้ำแค่นิดเดียวนะครับ น้ำแค่นิดเดียว เดี๋ยวจะเติมน้ำใหม่ลงไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับเสร็จเรียบร้อย
ครับเติมน้ำไปเป็นเสร็จเรียบร้อย
นี่ผมไม่ได้ตักปลาออกเลยนะครับ นี่มันก็จะใสสะอาดแบบนี้เลยครับ
เติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนน้ำปลาแบบไม่ตักปลาออกนะครับ